ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉน คือ เป็นผู้หนักในความโกรธ ไม่หนักในสัทธรรม หนึ่ง เป็นผู้หนักในความลบหลู่ ไม่หนักในสัทธรรม หนึ่ง เป็นผู้หนักในลาภ ไม่หนักในสัทธรรม หนึ่ง เป็นผู้หนักในสักการะ ไม่หนักในสัทธรรม หนึ่ง บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉน คือ เป็นผู้หนักในสัทธรรม ไม่หนักในความโกรธ หนึ่ง เป็นผู้หนักในสัทธรรม ไม่หนักในความลบหลู่ หนึ่ง เป็นผู้หนักในสัทธรรม ไม่หนักในลาภ หนึ่ง เป็นผู้หนักในสัทธรรม ไม่หนักในสักการะ หนึ่ง บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก ภิกษุผู้หนักในความโกรธและความลบหลู่ หนักในลาภและสักการะ พวกเธอย่อมไม่งอกงามในธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงแล้ว ส่วนภิกษุเหล่าใด เป็นผู้หนักในสัทธรรมอยู่แล้ว และกำลังเป็นผู้หนักในสัทธรรมอยู่ ภิกษุเหล่านั้นแล ย่อมงอกงามในธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธะทรงแสดงแล้ว